ผนังบ้านคุณเป็นสีเบจ เบอร์ 8444 ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ พอดีเป็นคำถามจากทางบ้าน น่าจะเป็นเบอร์นี้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็วันนี้ผมมีเปรียบเทียบ ถ้าเกิดผนังเป็นเบอร์สี 8444 แล้วผ้าม่านจะสีอะไรดี อินเสิร์ตภาพมาครับ